พูดถึง APLIC ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ นะคะ แต่จัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่ สาม นะคะ ทุกๆอย่างพร้อมแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรนะคะ วิทยากรแต่ละท่านนะคะมาจากทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็นำความรู้นำประสบการณ์นำทุกๆ สิ่งทุกอย่างที่เราจะใช้ในอนาคตข้างหน้านะคะ มาให้กับพวกเราชาวตัวแทนประกันชีวิตค่ะ ณ ตอนนี้นะคะบัตรในราคา หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท นี่คือบัตรเดี่ยวนะคะ แต่ซื้อตอนนี้ในราคากรุ๊ปเนี่ยนะคะ สิบ แถม หนึ่ง ในราคา หมื่น บาท เพราะฉะนั้น สิบ ใบก็คือ หนึ่งแสน บาทนะคะ ได้แถมเป็น สิบเอ็ด ใบค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่ถึง หมื่นสองพันเจ็ดร้อย ค่ะ คนที่เป็นตัวแทนเนี่ยคือพวกเราเนี่ยชาว Thaifa เป็นคนจัด แต่ความรู้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ soft skill เรื่องของเทคโนโลยี จริง ๆ ทุกอาชีพใช้ได้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นผู้คนที่สนใจก็สามารถมาฟังได้ค่ะ เสน่ห์ของ APLIC ก็คือการมีแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มหรือเวทีใหญ่เนี่ย คนฟังประมาณ ห้าพัน คนขึ้นไปเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นวิทยากรระดับประเทศนะคะ ไม่ได้พูดเรื่องของ how to เนื้อหาค่ะ แต่เป็นเรื่องของ mindset ส่วนวันที่ สอง ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดและเป็นไฮไลท์คือ breakout room นะคะ มีทั้งหมด ห้า ห้อง ในแต่ละห้องนั้นน่ะมี เจ็ด section คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย แสดงว่าในวันนั้นน่ะมี สามสิบห้า room ในการที่จะตัวแทนจะช้อปปิ้งได้ใน หนึ่ง วันเราสามารถฟังวิชาการได้ถึง เจ็ด ห้อง วิทยากรไฮไลท์เยอะมากค่ะมาไม่ว่าจะเป็นคุณโทนี่กอร์ดอนนะคะที่เป็นชาวอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นประธาน เอ็ม ดี อาร์ ที คนแรกที่อเมริกานะคะโทนี่กอร์ดอนเนี่ยเป็นกูรูเป็นปรมาจารย์ต้องบอกว่ารุ่นยุคงานเยอะๆ อย่าง สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ยรู้จักท่านและท่านยังคงเป็น ที โอ ที ติดกันทุกปี ท่านที่ สอง ค่ะ ท่านโซโลมอนฮิกโซโลมอนฮิกเป็นวิทยากรชาวอเมริกันเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าใครไป เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะก็จะเจอท่านทุกยุคและท่านรักประเทศไทยค่ะ ท่านรักคนไทยเพราะฉะนั้นท่านจะมาแล้วก็ถ่ายทอดเต็มที่นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะที่อยากไฮไลท์มากๆ ท่านรอนคอฟแมนรอนคอฟแมนเป็น speaker นะคะสอนในเรื่องของ Excellent Service นะคะทำให้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เป็นที่หนึ่งของสายการบินทั่วโลก ท่านบอกว่าการที่คนคนหนึ่งจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนยังไง คนบริการดีได้เปรียบเสมอค่ะสำหรับช่องทางที่จะสามารถนะคะเข้าไปดูว่า APLIC มีอะไรบ้างและ regis ได้ยังไงซื้อบัตรแบบไหนนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอพพลิก สองศูนย์สองห้า ดอท คอม นะคะ หรือนะคะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Thaifa นะคะ Thaifa ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียดของ Thaifa ทุกอย่างเป็นสมาชิกยังไงนะคะ ซื้อบัตร APLIC ที่ไหนมีวิชาการยังไงนะคะ ติดตามนะคะในช่องทางดังกล่าวได้เลยค่ะ